จากเราผ่านพ้นเกมในสัปดาห์แรกเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่ สิบสอง สิบสาม และ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งหลายคนก็ได้ชมแล้วว่าสัปดาห์แรกมันมันขนาดไหน ซึ่งสัปดาห์นี้เราเพิ่มเติมในเรื่องของความพร้อมของทีมและเกมคู่บิ๊กแมตช์ กับหนึ่งกิจกรรมจากทางไทยลีกและทางสมาคมกีฬาเครือข่ายบล็อกเชนที่ได้รับความนิยมของเมืองไทยและผู้ให้บริการบล็อกเชน Total Solution นะครับมีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นนั่นคือ เอ็น เอฟ ที Fantasy Thai League ได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน หรือว่าผ่านทางเว็บไซต์ของ Bitkub Next นั่นเองนะครับ หลังจากมีรางวัลให้มากมายนะครับ ทั้งการ์ด เอ็น เอฟ ที Thai League Limited Edition นะครับ มีเหรียญคัพและก็อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเราบอกว่าคุณมีลุ้นทุกสัปดาห์ ถ้าคุณจัดทีมในแต่ละสัปดาห์ที่ก็พ่ายต่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ทีมเยือนได้ สอง ประตูจากสุภชัยใจเด็ด ขณะที่ลำปาง เอฟ ซี ก็เฉือนเอาชนะหนองบัวพิชยะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นี่คือ สาม กับ เจ็ด และ แปด เป็นการท่าเรือกับลำพูนมี หนึ่ง แต้มเท่ากันนะครับ บี จี ยังไม่ได้แข่งชลบุรียังไม่ได้แข่งนะครับ นครราชสีมาหนองบัวพิชยะ โปลิสเทโร เมืองทองยูไนเต็ด และขอนแก่นยังไม่มีเขายิงจังหวะเดียวครับ
จ่ายมาให้กับพุทธิพันธ์ครับยิงลูกนี้
บอลเหินข้ามศีรษะฉลับทาง
ไปฉลาบนะครับ
โจชัวกอมเมนนะครับ ข้าม
คอมเมนต์นะครับ
ศีรษะเข้าไปอย่างสวยงามเป็นประตูขึ้นนำให้ทรูแบงคอกนำก่อน
พยายามที่จะสไลด์ขวาครับ
หนึ่งศูนย์
บอล
นะครับ
โด่งวันนี้ก็เสียจังหวะไปครับลูกชนกา
ถือว่าเริ่มต้นเกมแรกสิบสองสิงหาคม
ข้ามศีรษะพุทธิพันธ์นะครับ
รับบอลมาจากปกเกล้าอนันต์ครับ
ดูครับ
แล้วกดด้วยซ้ายทันที
ก้าวไหลมาก็ยิงตามน้ำเลยนะครับพุทธิพันธ์ผู้จา
บอลเปลี่ยนทางย้อยข้ามศีรษะนี้ครับ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที แฟนๆ ทั้งลำพูนและเชียงรายเดินทางไปรับชมได้ที่สนามนะครับ เปิดชม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม หรือว่าแฟนๆ ที่ไม่สะดวกเดินทางไปก็สามารถติดตามรับชมได้ทาง เอ ไอ เอส เกมแรกเปิดตัวได้สวยงามครับ ในการที่จะบุกไปเสมอกับทางการท่าเรือ ซึ่งเป็นทีมที่โค้ชโอ่งเคยคุมทีมมาก่อนด้วย ศูนย์ศูนย์ แบบนี้ แฟนๆ ประทับใจมาก อยากให้พูดถึงภาพรวมของแมตช์แรกที่ลงแข่งขันหน่อยครับ
เอ่อ โดยรวมก็ ส่วนตัวก็พอใจครับพอใจเพราะว่าเรา
เชียงรายได้ สาม แต้มคือการยิงของวิกเตอร์คาร์โดโซ ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็บอกว่า เป็นจังหวะที่ค่อนข้างเคลียร์แล้วก็เห็นเห็นภาพชัดเจนว่าฟาวล์ในเขตโทษจริงๆ ก็เลยเป็นประตูที่สามารถขึ้นนำแล้วก็ได้ประตูชัย สาม แต้มไป แต่ภาพรวมทีมเชียงรายมีโอกาสค่อนข้างเยอะ แต่ไม่สามารถทำได้เอง ก็หวังว่าในเกมต่อไปในสัปดาห์นี้ก็จะสามารถทำประตูได้เฉียบคมมากกว่าที่เป็น
มันก็ต่อเนื่องไปอยู่แล้วผมก็คงไม่ได้แบบ ต้องการที่จะ ย้ายอะไรบ่อยๆไม่ใช่ถ้าทำได้เราก็สร้างทีมให้มันต่อเนื่องพัฒนาทีมให้เขา ไปอยู่ในระดับ
The three players, the new three players play very well. Uh, Victor's uh, leadership for us. Uh, Diego's young back, young guy, center back, play very well.
โซเลนะครับ น่าจะเหมือนมีอาการบาดเจ็บเกมนี้จะได้กลับมาไหมโอกาสกับการลงเล่นครับพี่โอ่ง
อ๋อยังครับยังครับ ยังยังรักษาตัวอยู่ที่สเปนอยู่เลย
อืมครับ
แล้วก็ ยังมีหม่องอีกคนหนึ่งที่ ไหปลาร้าหัก
เอฟ ซี นะครับก็เตะตั้งแต่วันศุกร์นะครับสิบเก้าเลยครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาเตะที่ช้างอารีนานะครับบุรีรัมย์สามแต้มในเกมแรกส่วนสุโขทัยเนี่ยก็พลาดท่ามาในเกมแรกจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้นะครับทางแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play หรือว่าไปที่สนามช้างอารีนาได้คิกออฟหนึ่งทุ่มตรงวันศุกร์นี้ สิบเก้า สิงหาคม